โอเคฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ENDzk TV นะฮะ และวันนี้เราก็จะมา พูดถึงการหารูบี้นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการหารูบี้นะครับ ก็ ผมนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับเกมนี้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ สามารถบอกวิธีการหารูบี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนคนปกติที่เล่นเกมนี่แหละ สามารถหารูบี้ได้ เราจะเริ่มจากสิ่งที่สามารถหาได้รูบี้ได้มากที่สุดลงไปหาได้น้อยที่สุดนะครับ ก็ โดยปกติแล้วเราทุกคนก็จะรู้ว่า PVP ของ เกมนี้นะครับ เขาจะแจกรูบี้ใช่ไหมครับ ก็ เราโหลดแป๊บนึง โอเคครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับ ผมก็เล่นไปไม่กี่ตาหรอก ก็ขี้เกียจเล่นอะ เล่นไปประมาณ10กว่าตาก็ได้แค่เนี้ย คือถ้าเราไม่เล่นนะครับ เราก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะฮะ ก็เมื่อก่อนนะครับ ตัวเกมนะครับจะทำให้คะแนนเราลดลงนิดเดียว แต่ว่าปัจจุบันนี้คือมันจะมีระดับขั้นนะครับ เมื่อจบฤดูกาลหรืออาทิตย์หนึ่งมันจะลดขั้นเราลงมาเยอะมาก ดังนั้นถ้าเราไม่เล่นต่อเนื่อง พูดง่ายๆคือ ถ้าเราไม่เล่นต่อเนื่อง คะแนนของเราก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ จนผมมาอยู่ ในเงิน3ซึ่งเป็นอะไรที่น้อยมากนะครับ ก็ในส่วนของ PVP นะครับ เป็นส่วนที่หารูบี้ได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า ในแต่ละลีกนะครับ จะมีการแจกรูบี้ที่ต่างกันนะครับ เอาละครับ ก็ส่วนที่2นะครับ จะเป็นส่วนของการ อัพเลเวลนะครับ เมื่อเลเวลเราเลื่อนนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดใน เลเวลต่างๆ มันจะได้รูบี้ต่างกันนะครับ ก็ในเลเวลแรกนะครับ ก็จะได้รูบี้อยู่ประมาณ 3 มั้ง ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ในระดับ master นะครับ ก็จะได้ 5 แล้วก็มาที่ super master นะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะได้เป็น 8 ก็จะไล่กันมาเลย แล้วก็ระดับ U Master นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ใน U Master นะครับ ก็ขี้เกียจขึ้นอยู่เหมือนกัน ก็มันจะขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ตามลำดับ แต่ U Master เนี่ยจะได้อยู่ 10 นะครับ ก็แต่ตำนานผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูที่ช่องอื่นนะครับ เขาน่าจะบอกไว้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันว่าการขึ้นเลเวลนี้มันจะได้รางวัลยังไงนะครับ ก็น่าจะต้องเล่นให้จบตาหนึ่งอะ มา
2,000 years later.
นี่นะครับก็จะเป็นการเลื่อนลำดับนะครับ ก็นี่ครับก็จะได้เป็นของรางวัลจำพวกขนนกแล้วก็ เขาเรียกว่ารูบี้ก็รูบี้นะครับ ก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่2นะครับ ที่ได้รูบี้ มากที่สุดนะครับ โอเคมา เราก็ได้ของด้วย นะครับ ก็ส่วนที่3นะครับ ก็จะเป็นส่วนของสะสมนะครับ ซึ่งสะสมนะครับ มันก็จะมีอยู่หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแบบสะสมพิเศษนะครับ ก็ไอ้พวกนี้ผมทำเกือบหมดแล้ว นี่ กดไม่ได้ นี่นะครับ ก็ผมก็ทำเกือบหมดแล้วนะครับ ก็มีช่องนี้นะครับที่ ผมไม่สามารถทำได้จริงๆ คือมันไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ เพราะว่าไอ้2ตัวนี้นะครับ มันรู้สึกว่าตัวเกมเอาออกไปแล้ว ซึ่งถ้าจะให้ทำได้ก็ตัวเกมต้องเอากลับเข้ามาอีกรอบ ก็น่าจะไม่มีทางอะ แล้วก็ตรง ranger นะครับ เมื่อเราอัปเกรดเขาจนเป็นร่าง ultra นะครับ หรืออะไรวะเขาเรียกว่า อัปเกรดจนขั้น max อะจน max เราก็จะได้ไอ้ ruby พวกนี้มานะครับ ก็จะได้ตัวละ5ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รับเลยก็ทำมาไว้นานมาก ซึ่งตอนนี้ผมก็จะทำให้ดูด้วยว่ามันทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูใน ระดับที่7ดาวแล้วกัน ก็7ดาวนะครับ ผมมีเยอะมาก แล้วก็ผมก็มีในส่วนของ กบ 7ดาวอยู่หลายตัวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะเอาไว้ เอาของตัวนี้มาใช้เลยแล้วกัน ก็ผมจะเลือกเป็นมูลนักมายากลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดมาเลย แล้วมาดูกันว่ามันจะได้ไหม ก็ มันก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ ก็มาดูวิธีการอัปเกรดนะครับ ก็จะไปที่ ตัวที่เราต้องการนะครับ เราเลือกตัวที่เราต้องการไว้ รู้สึกว่ามันจะอยู่ในธาตุน้ำมา แล้วนี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เราก็กดไปที่เพิ่มระดับนะครับ แล้วส่วนต่อไปเราก็ อัปเกรดมันให้อยู่ในร่าง มี2ตัว นี่นะครับ ผมก็จะมีกบอยู่หลายตัวมาก ก็จะใช้กบให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการแลกเป็นรูบี้แล้วกัน อ๋อ นี่เหลือเยอะมากอ่ะ อัปเกรดปุ๊บ พาราม มา เสร็จแล้วเราก็จะไปดูในส่วนของ สะสมต่อเลยนะครับ มา เราก็จะไปที่ตรงเดิมเหมือนกัน ซึ่ง R5 นี่ครับ เราก็จะได้รับมาแล้วนะครับ เป็น5รูบี้นะครับ ถ้าผมรับทั้งหมดนี่ก็น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็คิดว่าผมจะอัปเกรดทั้งหมดให้เป็นร่างนั้นเหมือนกันนะครับ มา รับทั้งหมด ป้าบได้65รูบี้นะครับ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วน ที่ผมคิดว่าน่าจะเกือบสุดท้ายแล้วล่ะมา ก็ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ไอ้พวกนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คนที่เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้จริงๆเลย ในส่วนเกือบสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกือบสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่า มันไม่น่าจะมีส่วนอื่นละ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เราก็ เชิญเพื่อนตามจำนวนที่ตัวเกมต้องการนะครับ เราก็จะได้รับของรางวัล ซึ่งในนี้ก็จะมีรูบี้100รูบี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ และใน ก็จบลงไปแล้วครับกับส่วนที่ 3 หรือส่วนที่ 4 วะ ส่วนที่ 4 และส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนที่ มันทำยากนิดนึง แต่ว่าถ้าทำได้มันก็ได้เยอะเหมือนกัน คือส่วนนั้นคือจำชื่อไม่ได้ฮะ มันจะเป็นส่วน quest เสริมนะครับ คือ quest กิจกรรมนะครับ เมื่อเราไม่ได้เช็คอินหรือ login ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ